สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับศิลปินนางเอกสาวสวยครับ
สวัสดีค่ะ อุปาทกล่องเอียงเนี่ย
เว้ยกล้องละเนาะกล้องแบบสวยละเนาะ
ปาดมึง มึงเนี่ย
เออ
ดังกระแตงค่ะกระแตงปากกระแตง
เออ เออ
มันพอดีอยู่นะเธออยู่ดิ
มันบ่มีหม่องไว้เลยดินี่
แต่ว่าหน้าฉันมันพอดีโพด
เอาก็ดีแล้วมันผู้ดี ไปพี่น้องเฮารันซ้อมช่วงเย็นนะครับ
เอาคือบอกบางอย่างคือว่าบ่ได้สวม
เมื่อนี้ได้ ได้ <laughs> ได้มากับนางเอกวิกกี้ของเฮานะครับ นะครับ ช่วงเย็นของเรามาถึงแล้วที่สำนักงานซานเล้าบันเทิงศิลป์พาพี่น้องไปเบิ่งครับ บรรยากาศยามค่ำนะครับ โอ้โหใครมาเนี่ย ใครมาเนี่ย ไม่คิดไม่ฝันเลย ตกแล้ว ตื่นเต้นเนาะ สวัสดีครับปาดมาหอดตะเหิงนี่
มาลงสี่โมงครับ
ตีมาซ้อมน้ำมูตี
ครับมาสอบมาออกออกฉากเลย
<laughs> ออกจากไหนปีนี้
ฉากฉากสิบห้า
ลำบางใดก่อนลำบางจังใดฉากสิบห้า <laughs> ขอบพระคุณที่หนุนเกลือแน่แล้วขอบพระคุณที่หนุนเกลือ <laughs> คุณพ่อประมวลนะครับ มาถึงแล้วพลขับรถบัสของเฮานะครับ ปีนี้เดินทางกับคุณพ่อประมวล มีเรื่องจะปรึกษาหรืออะไร ปรึกษาเท่ากับอ๋อเหรอ มีเรื่องจะใช้ว่าอย่างนี้ดีกว่า เออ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 สะบัก เขาเรียกว่าอยากใช้ไง อาหารเย็นของเราวันนี้ มาจะใส่นี่ อ๋อเหรออ่าน่ากินแน่พี่น้องก็ได้ใส่เสื้องามแท้ไหนดูเสื้อสีสสวยจังเลย เออเนี่ยเห็นบ่เหลือจากอ่องหลองมิวสิกทำอะไรกินกัน
ยำมะม่วงจ้า
โอ้ เออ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 
มาอย่างนี้
สวย
นี่แซ่บเหมือนแม่ค้าไหมคะ ไม่กิน แซ่บไหมดูดไหม
ฐานะพี่ก็ดีก็เพื่อน มีบ้านเรือนหลังใหญ่งามจัง พาไปหา ยิ้มปูยิ้มปุ้ยเนาะยิ้มปูยิ้มปุ้ยเป็น มีความสุขเป็นอีหยังเนาะฮะขอสัมภาษณ์หน่อยจ้ะ ออกรายการหน่อย เขามาแล้วนะเขามาแล้วเขามาแล้วเดี๋ยวหนึ่งเขามาแล้วอืมเขามาแล้ว
ผู้ใดนะ
ครูเท็ดดี้
โอ้ยดีละดีละดีละ
เออเจ็บเจ็บ สวัสดีครับ พี่น้องแบบเซอร์ไพรส์ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้ว ใครนะ เออ สวัสดีครับ ขอถ่ายก่อนเพื่อนเลยแล้วกัน เพราะว่ายินดีต้อนรับทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันเหนื่อยมาก
ทำไมเหนื่อยจังเลย
กีฬาสีไง
อ๋อเหรอได้พักผ่อนบ้างหรือยังนี่
ซ้อมดึก มาสิได้นอน
<laughs> มาคนเดียว
มาคนเดียว
มาจาก
กาฬสินธุ์ province
ปา ด <laughs> มาแล้วพี่น้องครูเท็ดดี้นะครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
มาทำโชว์อะไร
โชว์วัฒนธรรมนะครับ
อีเสียงจากอีสาน
เออ โชว์เปิดพี่น้อง อุบไว้ก่อนนะครับเมื่อนี้สำหรับอ่าคุณครูเท็ดดี้นะครับ เจ้าของรางวัลพระราชทานกว่าพันรางวัลเลยก็ว่าได้ <laughs> เออ
เด็กหน่อย เออ เด็กหน่อยพร้อมพร้อม
เออพร้อมแล้วครับพร้อมต้องพร้อมมานี่
แต่กูบ่พอ คิดหยังก็บ่ออกน้องอื่นน่ะ
กินข้าวหรือยังครับ ไปกินข้าวกัน กินข้าวก่อนเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ <laughs> คุณครูมาถึงแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเขาเรียกว่าต่อโชว์นะครับผมอ่าวัฒนธรรมนะครับของเราซานเล้าบันเทิงศิลป์เอาเอาเอา <laughs> ก็เป็นสั่นเนาะ
ก็เองสั่นเนาะ
เออ
ก็เองสั่นเนาะ
อุ้ยเออพูดน่ะเออคือว่าเมื่อยว่าหยังเนาะ
เมื่อยตัว
อันนี้ครูเท็ดดี้นะครับ มาสอนวัฒนธรรมนะครับ
ใช่ครับ
อย่าด่านะ
เออด่าเลย
คุณครูเท็ดดี้ไม่เคยด่าค่ะด่าไม่เป็นเลยไม่ไม่ไม่วีนไม่วีน
ด่าไม่เบา
<laughs> จริงเหรอ
บดาบดาเหมือนบ่มีแห้ง
เออ เมื่อยแล้วว่าแล้วเมื่อย กลับอยู่บ่มื้อนี้
แดนเซอร์คือเสียว
เอา
บ่แม่น
เขาบอกว่าเขาบอกว่าจะได้
ใส่ชุดใส่
<laughs>
ต่อโชว์วัฒนธรรมเขาเลยแต่งธีม
ใส่ชุด
อ๋
วัฒนธรรมมา
แบบชาวไทย
อ
คุณน่ะ
ใช่ แบบ
อาร์ต
ไทยบ้านวัฒนธรรมไง
ผักเข้ามากับอินเทรนได้บอก
เออ แล้วพม่าแบบ go inter
ให้น้องนอน
ครูเท็ดดี้นะคะ
อยากนอน สวัสดีค่ะคุณโอ้หนาไม่หลายเนาะ
หลายครับ หน้าใหม่เยอะ เป็นยังไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหมสำหรับ
เมื่อย
<laughs> แบบว่า
<laughs> บ่มีแห้งตื่นเต้นเลยเมื่อยแห้ง
เออเห็นไปสอนมาหลายที่เนาะ แบบว่านี่เนาะเป็นตาเมื่อย
บึ่มบ่ามอยู่เด้
เออ ปีนี้เพิ่นได้ไปหลายหม้องเดะเนาะ
แต่ละหมอง
อืม ติดตามอยู่ครับในเฟซบุ๊กในโลกโซเชียลเนาะ
อย่าถามว่าตื่นเต้นไหมต้องถามว่าพักผ่อนยังนะค
ต้องถามหรือยัง
เออ
ต้องถามว่านอนหรือ
ะ
เนาะ
ยัง
นอนหรือยังนะคะ
ถามว่านอนได้นอนหรือยังเนาะ แล้ววันนี้กลับกาฬสินธุ์หรือร้อยเอ็ด
ไม่กลับครับพี่ดีนอนนี่หากสิหาอุ้ยมิรีสอร์ทบอก
อ๋อ ไปนอนห้องโมสิ
อยู่ไหนล่ะ
อืม
โม
อ่าพี่เท็ดดี้คะได้เห็นโพสต์ว่ามีหนูออกมาดึกขวดน้ำเล่นพร้อมว่ากันเรียนสวน
เอ้า
พูดไทย
ซานสวนซานอยู่
พี่หลีบอกหมายถึงหนูอยู่ห้องบอก
แมนมันแลนกวนกันนั่นแหละ
ไปคิดดูอีกทีนะคะ ถ้าจะไปนะ
ไปนอนเลยไม่เป็นไรเขาเขาสนิทสนมกับคนพี่เท็ดดี้ก็เหมือนซินเดอเรลล่า
โอ้บ่ได้บ่
บอแมนซินเดอเรลล่าบ่เคยทีม
อีหยังสิ
บ่เคยทีมเกือบให้ไผเก็บ
อ๋อจิ
อืม
บอแมนสโนไวท์
ไม่ไม่ได้อยู่กับถ้าพี่เท็ดดี้ไปนะคะ ไปห้องพิธีกรหมู่นะคะ
เออ
ก็จะไม่ได้อยู่แต่กับหนูนะคะ เพราะว่าจะได้อยู่กับ
กับกบ
เออ
ใครกบ
เนี่ยเขาชอบแกล้ง
บ่ได้เป็นซินเดอเรลล่าบ่เคยทีมเกือบให้ไผเก็บ
เฮ้ย เออ เออนั่นไง
บ่ได้เป็นสโนไวท์เพราะว่าคนแขกทั้งเจ็ดก็บ่ได้มานะมา
เออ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 
โอ้เฮ็ดแล้วเหรอวะ
ใช่ครับเดินดูไหมครับไป
เดินชมบอ
พาครูเท็ดดี้ไปเดินชมนี่ไงป๊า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 เออเออป๊าป๊าโอ้ย
หนาปะปะ
เปียกเลย
เอาวางสัน
มันคล้ายๆกันเนี่ยใส่ผ้าเบิ่งในเรื่องพัดทั่วแน่
ไปไปเดินเดินเดินเชิญครับ
พาคุณครูเท็ดดี้ทัวร์นะคะ
ไม่ได้มาเชียร์
ชมบรรยากาศเอาเพลงสั่นเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> พ่อครูพ่อครูพ่อครูได้นี่สิมาแม่เจ้าใด
เด้อ
เดี๋ยวเด้อจะไหนจะของเอิญเล่น
เนาะ
เอากับแม่
พ่อครูสัตตัว
ทำคลอดมากับมือ
เออเออตัดสายแห่ใช่ไหม
เออ
เออ
แต่สายเคเบิล
<laughs>
แม่ทำไมมาคนเดียวกับมาคนเดียวแต่เคยเขาไม่มากันแล้วเขาเรียนจบแล้ววันนี้
เออเออเออ
เขาบอกมาแล้ว
โอ้พี่น้องนี่เด้อครับเดี๋ยวจะพาคุณครูเท็ดดี้เดินชมแล้วก็พาว้าวพาคุณครูเท็ดดี้ไปกินข้าวเย็นก่อนนะครับก่อนที่จะลุยซ้อมเย็นนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปถาม
ฝากพี่น้องอย่าลืมติดตามเด้อนะครับผมสำหรับช่องโมจิรายุนะครับแล้วก็อ่าบ้านพิธีกรซานเล้าแฟนเพจนะครับบ๊ายบาย